สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สวีเดนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู ดอกอะไรบางอย่าง ไปมากันค่ะ เอาเสียง ปิดประตู โอ้ยแม่หน้าตัดหมดแล้วว่า จะเก็บเมล็ด นี่สิ่งที่เราจะพามาดูคืออันนี้ค่ะ ดอกมันออก ดอกมันแบบ มันเป็นเมล็ดแล้วอะค่ะ อันนี้มันโดนฝน ว่าจะแกะให้ดู อันนี้น่าจะแกะได้แหละ มีใครรู้จักมั้งคะว่าดอกอะไร ฝิ่นนั่นเอง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองแกะดูนะคะ เอาอันนี้นะ พอดีมันชื้นนะคะ เมื่อคืนฝนตก นี่เกสรจะอยู่ข้างล่าง ค่ะเดี๋ยวเราไปแกะตรงนู้นกัน มันยังไม่สุกหรือเปล่า เขย่ายังไม่มี เรา <laughs> เอาออกมาแล้ว เมื่อวานยังเสียงดังอยู่นะ
ชื้นครับ
มันชื้น
ไทยมีสายเขียว สวีเดนก็สายเขียว
สายเขียวที่นี่ คือดอกฝิ่น ต้องไปแกะข้างในกันเถอะ เสียงนก ที่เราดูอันนั้นมันยังเป็นอยู่เลย ผักชีของเราอะดอกข้างในมันอะ
อืม
ยังไม่ตาย
แปลงผัก
เดี๋ยวเอามีดค่ะ เราจะมาแกะกัน
หนูนั่งนู่นข้างบน
โอเคนะ โอเคมาใกล้ๆเลย เฮ้ยเล็บดำ จะหั่นเฮ้ยทำไมมันเป็นขนาดเนี้ย หรือว่ามันยังไม่มี เมล็ด ข้างใน อ้าว ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
เน่าสิครับ
เหรอ อ้าวเน่า
ก็เคาะด้วยกระดาษ เอาก็ได้ก็ใช่ไม่ใช่เหรอ
และอีดำๆนี่คืออะไรอ่ะ มันไม่ดีอ่ะ
ใช่เม็ดไม่สมบูรณ์
แต่มันก็มีอยู่บ้างนะเนี่ย โอเค
อันนี้เหรอที่เข้าไปโรยขนมปัง
ใช่อันนี้ โอเคขอบคุณครับ